โอ้เพื่อนเพื่อน ว้าวว้าวเขาแล่นว่าวกันโอ้เห็นบ่เพื่อน แล่นว่าว ลมเย็นเย็นค่ำค่ำ เขาแล่นว่าวกันเห็นบ่เพื่อน เห็นกันบ่เห็นกันบ่ เขาแล่นว่าวแล่นว่าวกัน เพื่อนว่าว ลมลมเย็นเย็นเมื่อนี่เขาแล่นว่าวกัน เบิ่งว่าวกัน กับบรรยากาศหนาวหนาว บรรยากาศหนาวหนาวแล่นว่าวกัน บ้านเพื่อนๆในแล่นว่าวบ่ลมๆจะสิ เบิ่งเบิ่งโอ้ขึ้นอย่างสวยงามเลย เล่นลมเล่นลมอย่างงามอย่างโกเลย เสียงเอกเสียงธนูดังวืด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 อยู่ดื้อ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 เสียงเอกเสียงธนูเพิ่น ได้ยินบ่เพื่อนเสียงเอกเสียงธนูม่วนม่วน เขาเล่นว่าวกัน เบิ่งแค่นี้ก็นอนเพื่อนเอาเบิ่งแค่นี้ก่อนสำหรับเบิ่งว่าว เล่นว่าวกัน สบายดีเพื่อนๆสบายดีเด้อ